อ่าโอเคมาต่อเนื่องเลยครับ ต่อเนื่องเลย อันนี้ใช้ไม่ได้อีกอะ <laughs> ต้องปิดเปิดทุกครั้งนะ โอเคมาต่อเนื่อง เอ่อตอนนี้อายุ สี่สิบสาม ปี กับการเป็นเชื้อพระวงศ์มากี่ปีวะ ยี่สิบ กว่าปี แบบงงๆ อ่า ทีนี้เราจะมาทำอะไรต่อ เดี๋ยวดูก่อนว่าทำอะไรต่อได้บ้างนะครับ เมื่อกี้เมื่อ part ที่แล้วรถเราพังไปใช่ไหม รถเราเฟอร์รารี่เราพังอันเนี้ย มันผมลืมกด maintenance ด้วยแหละ มันต้องมากด maintenance นะ เนี่ย ผมลืมกดไป เอ่อ repair โอเค ทีนี้ต่อมา มาดูรถใหม่อีกคันเนี่ยอีกสักคันหนึ่งไป ซื้อรถอีกสักคันหนึ่ง มีไหมโรลส์รอยแต่เป็น used car แล้วว่ะ เป็นรถแบบมือสองนะโรลส์รอย อันนี้มีไหมมีรถใหม่เทพเทพไหมไม่มีเลยเบนซ์เล่ว่ะ นี่รถใหม่ด้วยครับ จัดดิ โอเคมา buy with cash จัดไป บวกอายุไป อันนี้มีเราทำอะไรเนี่ย เล่นพี่เรียนเลยไม่ต้องสนใจนะ ไม่ต้องสนใจ ดีที่สุดนะครับ ถ้าใครเป็นสายบวกก็กดบวกได้เลย <laughs> กด insult แล้วมันจะมีให้ต่อยได้เลย เดี๋ยวออกกำลังกายหน่อยนะครับ ออกกำลังกาย จะตายไวนะ มันมีบางคนแบบผมเคยเล่นอยู่เมื่อก่อนเนี้ย เล่นแบบไม่เคยนี่เลย ไม่เคยแบบออกกำลังกายเลยแบบเที่ยวปาร์ตี้อย่างเดียวสักพักหนึ่งพออายุสี่สิบกว่าเส้นเลือดในสมองแตกตาย <laughs> คือเกมนี้มันทำออกมาค่อนข้างที่จะ real นะ ค่อนข้างเหมือนจริงมากนะ เราเรียนต่อได้ไหมเนี่ยอยากเรียนปะ เฮ้ยเรียนได้ปะ <laughs> เรียนทุกสาขาไหมลองไหมเผื่อปลดล็อก achievement ไป ไปครับเผื่อปลดล็อก achievement ใหม่ โอเคจบแล้ว เรียนต่ออีกครับ เรียนต่อได้ไหมเนี่ย เรียนได้วะ ไปต่อเลย เอ้ย เราเริ่มแก่เริ่มหงอกแล้ววะแมวตาย ขีดรถเลย happiness โอเค ผมไปอย่างรวดเร็วนะ อืม ฝังแล้วกัน ฝังให้อยู่ด้วยกันไป โอเค กลับมาแล้ว เฮ้ย ดักอ๋อ ตกใจ เป็นรูปไอ้รูป <laughs> ไอ้รูป ไอ้รูปไอ้เนี่ย แบบคล้ายๆสารเนี่ย คือแบบผมเคยไงเล่นแบบเมื่อก่อนแล้วเมียขอเลิกไปกดชิบหายโดนโดนนี่หมดเลย โดนปรับตังค์ติดลบเป็นแสนเลย โอเคไป จ่ายไป ลืมเลย ผมลืมมาแบบให้ความสำคัญกับคนรักเลย spend time all เลยแล้วกันง่ายๆดิ เฮ้ย ผมอยากมีลูกเพิ่มว่ะ มีได้ปะเนี่ย คุณอยากมีลูกเพิ่มแล้วก็เป็นไปเล่นตัวลูกคนเล็กไง ไม่น่าได้แล้วมั้งเมียแก่แล้ว เมียเขาแก่กว่าเราหลายปีเลยนะ ปักเป้าเนี่ย Birth Control นี่คืออะไรอะไม่เอาอะมันกดแบบไอ้เนี่ยคือแบบอยาก จะมีลูกไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรอะสตูของเราอะไรอีกแล้วเนี่ย White more having conversation ไอ้ห่าเนี่ยคือแบบ โอ้ ยุ่งกับชีวิตกูจังเลย <laughs> ประมาณว่าจะมาทำร้ายเราป่ะเนี่ย ลิงวิ่งหนีครับ วิ่งหนี อุ้ย โดนจับไอ้ยโดนต่อย เรียกตำรวจเร็ว โอ้โห ชิบหายเจ็บเลย เมื่อกี้ถ้าเกิดเราไปคาราเต้คิกกับมันเนี่ย เราจะติดคุกได้นะ ผมเคยแล้วไม่เอาดีกว่า ไปอย่างรวดเร็วครับ witness อะไรเนี่ย โอ้ มีผู้ชาย กับผู้หญิงกำลังแบบว่ามีเซ็กกันกลางที่สาธารณะ อืม มองไปทางอื่นแล้วกันดีที่สุด บูทได้ไหมเนี่ย ไปอย่างรวดเร็วนะ เอ่อ พอแล้วนี่ อ๋อกฎหมายใหม่มาเหรอ อะไรอ่ะ ลองดูดิ เอ้ย เพิ่มว่ะ ขีดอันนี้เพิ่มว่ะ respect ไอ้นี่มันยุ่งกับกูจังเลย กูแจ้งจับแม่งเลย โอ้ น่าเบื่อว่ะ ทำอะไรได้บ้างกับมันทำอะไรกับมันได้บ้างเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย edit ได้ไหมเนี่ย กูจะลบมึงไปทิ้งเนี่ยชีวิตได้ไหมเนี่ย น่าเบื่อว่ะ <laughs> น่าเบื่อจริง <laughs> ไม่เป็นไรครับชีวิตเราก็ต้องมีศัตรูบ้างนะครับยึดตามความจริง รถพังอย่างเงี้ยนะครับ เบนเล่ ซื้อเรือดีกว่า ซื้อเรือ ขับเรือได้ไหมเนี่ย ซื้อเรือ ซื้อเรือ เรือยอชต์เรือยอชต์ไหนมีเรือยอชต์ไหม นี่เลยร้อยล้าน เอ้ยล้านเดียวไปจัดไป เอ้า อ๋อต้องมีนี่ก่อน ต้องไปสอบใบขับเรือ ใบขับขี่ ใบขับขี่เรือ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เอาถูกเฉยเลย ซื้อเรือก่อน ซื้อเรือ ซื้อเรือ ไปครับ ซื้อเรือ ไหนว่าเรือยอชต์นี่ไง จัดมาหนึ่งลำ ขำๆ นี่เรือยอชต์ตั้งชื่อว่า อาซิมุต อาซิมุต เขียนงี้บอกว่าวะ เออ นี่แหละ อาซิมุต ไป คนที่รู้ก็มันต้องปากโป้งไปนะครับ ว่ามันคือเรืออะไร โอเค เรือทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้ขับเรือเล่นได้หน่อยนี่ enjoy มันครับ อ่า โอเค เฮ้ย เราย้ายประเทศได้นะ จริง แต่ผมกลัวว่าย้ายแล้ว ไอ้ ไอ้เนี่ย ไอ้เชื้อพระยง ไอ้เชื้อเจ้าชายเราจะหลุดไง ทำไมเราไม่เป็นกษัตริย์สักทีวะ หรือว่ามันดูไอ้นี่ยังไงวะ แบบว่า Family Map อะ แบบดูผังครอบครัวว่ามีใครบ้าง อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ เปลี่ยนไอ้นี่เหรอ เปลี่ยนชื่อได้นะครับ โอเค เอ่อ ต่อไปทำอะไรดี ต่อไปทำอะไรดี อ๋อ ผมว่าจะมาไอ้นี่ ผมว่าจะมา เอ่อ ไปเที่ยว โอเค ไปเที่ยว เรือ ล่องเรือเล่นที่ฮาวาย ขำๆ ไป ชวนปักเป้าไปด้วยนะครับ ไปเลย ไปกันสองคน อะไรชิบหายแล้ว เรือล่มหรือเปล่าเนี่ย Stay in cabin go out but โอเค เกือบตายนะ เกือบตาย อุ้ย กดผิด ไปเที่ยวต่างประเทศดีกว่า อุ้ย vocation นี่คือย้ายไหมเนี่ย น่าจะย้ายมั้ง เฮ้ย ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ ถ้าย้าย ถ้าย้ายประเทศเนี่ยมันจะเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมก็ลืมว่าไม่ได้เล่น อ๋อ นี่ไง อันนี้คือย้าย โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวหน่อย ไปเที่ยวโดยเครื่องบินนะครับ ไปไหนดี เบอร์ลิน ไปเยอรมันดีกว่า First Class ดีครับ Edit Plan ดูดิมีทำอะไรบ้าง โอเค เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ผิดกดผิด เอ่อ ไปเบอร์ลิน First Class ไป ไปใหม่ โอเค ไปเลย ไปเที่ยว ไปเที่ยวหน่อย โอเค ลูกเราขีดเริ่มลดแล้ว เดี๋ยวนะ บอกรักหน่อย บอกรักหน่อย นี่เต็มเลย ทีเดียวเต็มเลย พลังเจ้าชาย อ้าว พี่ชายตาย ชิบหายแล้ว เอ่อ your doctor อ๋อ แบบประมาณว่า ชิบหายแล้ว เอ่อ สีสมรเราเนี่ยจะแบบมีความ เอ่อ หลากหลาย เป็น แอล จี บี ที แล้วกัน พูดแบบไอ้นี่สุด ต้องการที่เป็น L ขอเราเป็น แอล จี บี ที เอ่อ support แล้วกัน ผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ปิดกั้นนะ ก็คือเดี๋ยวในโลกมันก็หลากหลายแล้ว โอเค ก็ support แล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแบบไปเถียงเนี่ยซวยเลย เดี๋ยวลูกไม่รัก <laughs> เจอกระเป๋าตังค์ Leave it alone ไป ไม่เอา เรารวยอยู่แล้วครับ เอาอีกแล้ว ไม่ต้องสนใจ กดเตะแล้วทีได้ไหมเนี่ย เอ้ย อะไรเนี่ย มันจะขอเลิกเราแล้ว อ้า กลายเป็น former royal former royal คืออะไรอะอดีตเจ้าชายซวยแล้ว ผมไปลืมไปให้ความสำคัญกับภรรยา <laughs> สวยเลย ไม่ จบเลยชีวิตเปลี่ยน เดี๋ยวโทรไปหาหน่อยดิ โทรไป ยี่ไม่รับโทรศัพท์เราเลยอะชิบหายแล้ว <laughs> แต่ยังดีเรามีตังค์ ติดมาร้อยสี่สิบกว่าล้าน <laughs> ยังพอตั้งชีวิตใหม่ได้อยู่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ชิบหายเนี่ย สวยเลย เดี๋ยวนะ เออ โทรไปใหม่ อุ้ยเมียไม่รับโทรศัพท์ชิบหายแล้ว เดี๋ยวปล่อยเวลามันผ่านไปก่อน เราป่วยว่ะ ผมปล่อยตายเลยดีกว่า จะไปเล่นตัวใหม่แอบ รีแพร์ หมาวิ่งหนีแล้ว โดนกัดอีก โอ้ชีวิตตกต่ำแล้ววะ บ้านไม่มีอยู่แล้วมั้งเนี่ยชิบหายแล้วมีรถอยู่สามคันเรือ เอ้ยมีรถสองเรือหนึ่ง เดี๋ยวผมจะรีบไปเล่นชีวิตลูกชายนะครับ ไปต่อในส่วนของตรงนั้น โดนไล่มาด้วยวะเนี่ย อุ้ย ต่อยกลับแม่งเลย คาราเต้คิด นี่ไง ผมมีตังค์ ติดคุกแน่เลยกูว่าเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> จากชีวิตกษัตริย์ เอ้ย จากชีวิตเจ้าชาย สู่ คนคุก <laughs> เล่นแบบเร่งรีบนะครับ หืม เวรเลย โอเค เดี๋ยวผมไป ไอ้นี่หน่อยดีกว่า ไปออกรายการ ออกไม่ได้อีก อ่าศัตรูตายแล้ว ตายสักทีมึง <laughs> เดี๋ยวผมเพิ่มอย่างรวดเร็วเลยนะ จะให้มันแบบว่าไอ้นี่ละ จะไปเล่นตัวลูกลูกชาย ยังอยู่ปะเนี่ยไม่ใช่ตายไป เอาชิบหายลูกตาย อ๋อยังอยู่ยังอยู่ตกใจไปมองข้างบน <laughs> Nothing ชิบหายแล้วเมียท้องไงนะ <laughs> เฮ้ย อายุเจ็ดสิบกว่ามีทำคนท้องได้เหรอวะ
Ow!
โอเค ตายแล้ว กว่าจะตาย อ่ะ โอเค ได้ achievement ใหม่มาเยอะแยะเลยครับ ชีวิตตัวนี้เป็น Famous โอเค เดี๋ยวจะไป continue ต่อในส่วนของชีวิตลูกชายใน part หน้านะครับ มีลูกสี่คนในนี้ กับลูกเมียเก่าสองคน เมียใหม่สองคน มีเมียสองคน ติดคุกสองปี อันนี้คือสรุปมาให้แล้ว อายุเออเป็น former royal นี้ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไร โอเค ไว้เจอกัน part หน้าครับผม สวัสดีครับ